สวัสดีครับมาดูการโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาของ ชาวลัคนาราศีมีน ปีหน้าฟ้าใหม่ เดือนมกราคมดาวโคจรอยู่อย่างไรนะครับ วิถีการโคจรของดาวที่ เข้ามามีอิทธิพลต่อดวงชะตา สำคัญก็คือพื้นดวงชะตาของท่านเองว่ามีดาวอะไรรับกันอยู่ด้วยนะครับ อย่างเช่นดาวประจำตัว ในเดือนนี้พฤหัสบดีก็โคจรอยู่ที่เดิมนะครับ คือภพสหัชชะ หมายถึงการที่จะต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนการติดต่อการทำกิจกรรม นะครับ ในนวางตลอดทั้งเดือนมกราคมนี้ พฤหัสบดีจะอยู่ในราศีมิถุนเรือนภพพันธุ อันนี้ก็จะ บอกถึงการได้อยู่อาศัย ในสถานที่ แต่ว่าจะเป็นสถานที่ที่เป็นของคนอื่นอาจจะเป็นสถานที่ทำงาน ที่เดินทางไปพักพาอาศัย นะครับสถานที่เช่าต่างๆพวกนี้นะหรือการได้ทำงานช่วยเหลือ ญาติพี่น้อง ซึ่งบางทีก็อาจจะไม่ใช่ภาระหน้าที่งานของตัวเองโดยตรง นะครับแล้วก็การได้เกี่ยวข้องกับบรรดาญาติพี่น้องมากขึ้น ถ้าพูดถึงเรื่อง โชคลาภวาสนาล่ะ ก็จะไปดูที่ดาวพระเสาร์นะครับ ดาวพระเสาร์ในเดือนมกราคมนี้เริ่มโคจรเดินหน้าใน ราศีจักรอยู่ภพวินาศตามเดิมแล้วก็จะย้ายในวันที่ 29 มีนาคม 2568 นะครับ ส่วนในนวางจักรนี่ก็ดูเป็นเดือนไป เดือนมกราคมเนี่ยพระเสาร์เริ่มย้าย เริ่มเดินหน้านวางจะอยู่ที่ราศีเมษก็ตลอดทั้งเดือนมกราคม เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเสี่ยงโชค ทั้งลอตเตอรี่ รัฐบาลหรือธนาคารก็ตามแต่ก็ให้ดูเกี่ยวกับเลขที่บัญชี แต่เป็นเลขที่บัญชีหรือสลิปที่คุณจ่าย ทำไมแปลอย่างนั้นก็แปลจากพระเสาร์เป็นนิจ เสาราศีจักรอยู่ในภพวินาศ จะแปลว่าความสิ้นเปลืองค่าใช้จ่าย นะครับ นวางมาเป็นนิจในภพกดุมภะนะก็จะเจาะจงว่าให้มุ่งไปที่เลขที่บัญชี เรื่องของการเงินหรือสลิปต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนา 17 ก็อยู่ตรงนี้แหละ หรือใครจะมองเพิ่มไปเรื่องของครอบครัวก็ได้นะพาหนะรถราพาหนะ แต่จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ รถราพาหนะ เกี่ยวกับญาติพี่น้อง จ่ายบัญชีไหน มีสลิปไหม มีบิลไหมก็ดูตามนั้นนะครับ ทั้งวันที่ 2 มกราและก็วันที่ 17 มกราคมหลักๆกันนะ ตามนี้นะครับ ส่วนในภพลาภะวันที่2เนี่ยจันทร์เข้ามาส่องนะครับ แต่จันทร์จะเป็นประเกษตร นะอาจจะเป็นหลานเป็น คนอื่นเด็กๆคนอื่น มาให้ลาภให้ผลก็มีความเป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นเงินที่คุณจ่ายเสียให้กับเด็กๆหรือการซื้อของขวัญก็ได้นะครับ ยอดนั้นเนี่ยก็เอามาเสี่ยงโชคได้ นี่เรียกว่าพระจันทร์ พระจันทร์ ในราศีจักร นะมาส่องที่ภพลาภะในวันที่1ที่2นะครับ แต่พอเริ่มต้นเดือนมาเนี่ย คุณต้องดูแลตัวเองหน่อยนะ ไป ทางไกลเที่ยวปีใหม่ หรือจะอยู่กับที่กับทางก็เหมือนกันนะ อาจจะมีเรื่องเดือดร้อนวุ่นวายอยู่พอสมควร มีเรื่องต้องเสียทรัพย์ และมีเรื่องต้องขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว หรือมีเรื่อง การเดินทาง นะครับ แล้วก็พึงระวังคนพาลเบียดเบียนด้วย 1-4 เนี่ยระวังให้มากที่สุด คือในระหว่าง ดาวอาทิตย์อริ คนไม่ถูกกัน ปัญหาอุปสรรค โคจรร่วมกับ อังคารคู่ศัตรู อังคารคืออะไร การเงินคุณ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่คุณนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ แล้วก็ราหูที่กุมลักคุณอยู่เนี่ย ในต้นเดือนนวางเนี่ย จะเกาะ 1 3 4 นี่แหละคือช่วงที่จะต้องระวังตัวเดินทางไกลไปต่างถิ่นทั้งตัวเองและก็ แฟนนะครับ แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องด้วยนะ ระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุจนมีคดีความมาเกี่ยวข้อง อันนี้ก็ เดินทางอย่างไม่ประมาทนะครับ ถ้ามีการเดินทางปีใหม่นะ แต่ถ้าให้เลยวันที่4ไปก็จะดี นะ แล้วค่อยเดินทางก็ดีนะครับ ส่วนเรื่องของการเงินก็ไปดูที่ดาวพระอังคาร อังคารตอนนี้เนี่ยกำลังพักองศาอยู่นะ ในราศีจักรโคจรเป็นนิจในภพปุตตะ อันนี้เขาก็จะบอกในความหมายหลายอย่าง บางคนก็เอาเงินทองไปลงทุน กับกิจการใหม่ๆ กับลูกค้าใหม่กับโปรดักต์สินค้าตัวใหม่ แล้วก็บอกเลยว่า ยังไม่คืบหน้าจ่ายอย่างเดียว ยังไม่ได้คืนทุน เมื่อไหร่ล่ะ นู่นครับ ประมาณพฤษภามิถุนา 2568 หลายอย่างจึงจะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินทองอาชีพเนี่ยถ้าใครจะลงทุนอะไรพิจารณาให้ถี่ถ้วนซะก่อน ส่วนคนที่มีกิจการงานไม่ต้องลงทุนอยู่แล้ว แก้เคล็ดสักหน่อยก็จะดี เพราะว่าเมื่อดาวการเงินมาเสียอยู่ในภพปุตตะนะครับ ตั้งแต่นู่นนะ 25 ตุลาเป็นต้นมาจนถึงวันที่ 21 มกราคม อังคารโคจรอ่อนกำลังในภพปุตตะ การเงินอ่อนกำลัง ก็จะต้องแก้เคล็ดสักหน่อยก็คือ เสียเงินเสียทองสักหน่อย ให้กับลูกน้องลูกหลานบริวาร เป็นของขวัญเป็นโบนัสมากน้อยแล้วแต่ หรือใครทำงานเดี่ยวๆไม่มีลูกน้องก็ ทำบุญกับเด็กกับสัตว์นะครับ นะให้ชีวิตสัตว์บ้าง เด็กกำพร้าบ้างนะเด็กด้อยโอกาสบ้างหรือภิกษุสามเณรก็ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดีมาก วัน ที่ 21 อังคารจะถอยหลัง เข้าสู่ ราศีมิถุนภพพันธุ พึงระวังความขัดแย้งเรื่องเงินเรื่องทองกับญาติพี่น้อง อาจจะเกิดการโต้เถียงวิวาทะกันได้ นะครับ แล้วก็ ดาวพุธเนี่ย จะเข้ามาตรงนี้เล็งกันแล้วพุธก็เสียด้วย ก็หมายความว่า พันธุมกรรมะ เป็นประเกษตร นะจะบอกถึงเรื่องของการไม่ยับยั้งเรื่องวาจา ก็อาจจะทำให้ ญาติทะเลาะกันได้ นะที่ทำงานทะเลาะกันได้หรือมีเหตุต้องเสียทรัพย์ นะครับ เรื่องอะไรอุปกรณ์รถยนต์ก็ได้นะครับ ส่วนดาวภพพันธุเองเนี่ยคือดาวพระพุธนะ ธันวาถึง 4 มกราเนี่ย โคจรเสียอยู่ในภพสุภะ ส่วนดาวสุภะก็คืออังคารโคจรเสียอยู่ในภพปุตตะ ใครที่เลี้ยงดูพ่อแม่ ที่แก่เฒ่าชราวัย ก็คงต้องเหนื่อยหน่อย เหนื่อยตรงที่ว่าบางทีสุขภาพก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็บางทีก็เรื่องของวาจาให้ระมัดระวังกันสักหน่อย นะก็จะเป็นการดี และจะมีภาระของครอบครัวเข้ามาให้รับผิดชอบมาก วันที่ 4 มกราคม พุธจะย้ายเข้า ราศีธนูมาเจอกับดาวพระอาทิตย์ในส่วนนี้ดีอยู่นะครับ เมื่ออาทิตย์กับพุธ โคจรร่วมกันในภพกัมมะเนี่ย เหมาะแก่การพูดคุยเจรจาติดต่อเรื่องการงาน และตัวเองเนี่ยก็จะต้องจัดทำในหลาย ๆ เรื่องโดยเฉพาะเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ เอามาพิจารณาค่อนข้างจะดำเนินไปได้ดี ตรงที่ว่าอาทิตย์ตำแหน่งนี้เทวีโชคนะครับ อยู่เรือนของพฤหัส แม้ว่าพุธจะเป็นดาวภพพันธุจะมาเสียในตำแหน่งนี้ ก็ตามนะบางคนก็อาจจะหมายถึงการ เสียที่เสียทาง ก็คือขายได้ บางคนก็อาจจะจำนองจำนำ เรื่องบ้านเรื่องรถนะ เพื่อที่จะเอามาลงในธุรกิจ บางคนที่มีหนี้มีสินอยู่ช่วงนี้ก็อาจจะรวมหนี้มีหนี้หลายที่รวมมาที่เดียว ดำเนินการกันไปเพื่อให้กิจการงานมันดำเนินการไปได้ ทำไมพูดถึงเรื่องพวกนี้หนี้สินปัญหาอุปสรรคต่างๆก็เพราะว่าอาทิตย์เนี่ย เป็นดาวภพอรินะครับ โคจรในภพกัมมะเทวีโชค บางทีก็อาจจะมีเรื่องหนี้สินเกิดขึ้นแต่ก็ ในเรื่องของพฤหัสบดีมันคือการลงทุนการติดต่อการทำสัญญา แล้วก็การหาที่ปรึกษานะครับพุธมาร่วมด้วยนี่ก็คือการติดต่อประชาสัมพันธ์ นะการทำสัญญาผูกมัดกับตัวเอง หรือการได้ร่วมงานกับคนที่รักพุธเนี่ยเป็นดาวภพปัตตนิถ้าเรื่องของความรัก แต่ก่อนนี่ก็ต้องเกื้อหนุนกันต้องทนุถนอมดูแลกันนะ แต่พอพุธย้ายเข้ามา วันที่4มกราเนี่ยอยู่ไปจนถึง วันที่24มกรานะครับจึงจะย้ายเข้าสู่ภพลาภะอันนี้ดี นะแต่ตอนอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่พัฒนาเรื่องการเรื่องงาน นะการพูดการคุยการเจรจาบางท่านก็อาจจะได้ออกสื่อการเป็นวิทยากรการทำคอนเทนต์อะไรต่างๆพวกนี้อันนี้ถือว่าเสริมนะครับเสริมดวงดีเพราะฉะนั้นก็ ไปดำเนินการเรื่องเหล่านี้พวกนี้นะครับ ส่วนถ้าถามถึงเรื่องของความรักก็ดูที่ดาวพุธนี่แหละ ดาวพุธก็แต่ก่อนนี้พักองศาถอยหลังอยู่แต่พอ4มกราโคจรดีนี่จะแปลว่า อาจจะได้เดินทางร่วมกัน นะหรือได้ทำงานร่วมกัน จากถิ่นที่อยู่อาศัย หรือบางทีก็อาจจะได้ขายที่ขายทางขายบ้านขายรถ นะเพื่อเอามาลงทุน ในกิจการต่างๆนะครับบางคนก็อาจจะได้จดทะเบียนสมรสบางคนก็อาจจะได้แต่งงานเป็นอย่างนั้นอีก นะอันนี้คือ4กับ1 1กับ4มาเจอกันนะครับเขาจะเรียกว่าคู่สัญญาคู่เจรจา ตัวสติปัญญา วันที่15มกราอาทิตย์จะโคจรเข้าราศีมังกร อันนี้จะดีมากเลยนะ อาทิตย์จะมาส่องที่ภพลาภะนะครับแต่อาทิตย์ย้ายมาใหม่ๆเนี่ยควรจะต้อง ระมัดระวังเรื่องเสียเงินโดยไม่รู้ตัว ใน วันที่15อาทิตย์ย้ายเข้ามังกรนี่จะได้วรโคตนะครับ แล้วก็พระจันทร์ก็เป็นเกษตรอยู่ฝั่งนี้ องศา อังคารกับอาทิตย์ จะยังไม่ถึงกัน เพราะว่าอังคารก็เริ่มถอยหลัง นะไปที่7องศาแล้วใกล้จะย้ายแล้ว นะครับแต่ว่าพอพระจันทร์เข้ามาเนี่ย อันนี้คงต้องระมัดระวังเรื่องเหตุฉับพลันทำให้เสียทรัพย์ วันที่15มกราคมนะครับ แล้วก็ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเกิดกับญาติผู้ใหญ่ของตัวเองด้วย เป็นอย่างนั้น ทีนี้มาดูในเรือนชะตาของตัวเอง ราหูเป็นดาวภพวินาศเข้ามากุมลักษณ์ ในช่วงที่ผ่านมานี่ก็อาจจะหมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะครับ มีเรื่องดีบ้างเสียบ้าง แล้วแต่ว่ามีดาวอะไรเข้ามาประกอบกับพระราหู แต่ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยนับตั้งแต่วันที่13มกราคมเป็นต้นไปนะครับ พระราหูนวางจะโคจรในภพอริ แล้วก็เป็นประเกษตร อันนี้จะทำให้เสีย เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดีความ นะครับ คงต้องดูแลตัวเองนิดนึง แต่ถ้าไม่ประมาทก็จะพ้นผ่านไปได้ใช้ปัญญาให้มาก อาทิตย์เนี่ยโยกถึงลัคนาส่องแสงถึงแต่ก็ลัคนามีราหูกุมอยู่ อย่าได้ไว้ใจทางอย่าได้วางใจคนอย่าเห็นแก่ประโยชน์จะเสียเปรียบคนเพราะเขาเอาเหยื่อมาล่ออันนี้คือต้องระวังราหูแบบนี้ จะเกิดมีคดีความและหนี้สินนะครับ เพราะความประมาทพลั้งเผลอแต่ถ้ารอบคอบเข้าว่าไม่โลภ สบายมาก แต่คนที่ยากจะพ้นนะยากจะพ้นความเสียหายเหนื่อยยากเสียลากเสียผลเนี่ยหรืออาจจะมีคดีความมาเกี่ยวข้องคือคนที่ มีราหูในพื้นดวงชะตาอยู่ที่ราศีมังกรหรืออยู่ที่ราศีกรกฎ อาทิตย์เข้ามาสนิทองศามีปัญหาแน่นอน นะครับนับตั้งแต่วันที่15เป็นต้นไปด้วยอาทิตย์ย้ายนะจนถึง12กุมภาพันธ์ นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแต่ถ้าไม่มีราหูรับอยู่ อาทิตย์มาให้ลาภให้โชคนะ มาส่องที่ภพลาภะ ดาวตำแหน่งนี้จะทำงานนะครับ แล้วอาทิตย์เนี่ย เป็นดาวลาภะก็เป็นช่วงดีตรงที่ว่า ดาวอริมาลาภะเครดิตดีกู้ได้ยืมได้นะครับ นะแล้วก็เป็นช่วงที่ แนวทางในการประกอบอาชีพทำมาหากินจะดี นะนี่คือช่วงที่อาทิตย์เข้าภพลาภะสำคัญคือ ในดวงชะตามีอะไรรับ ส่วนเรื่องของการเงินดาวพระอังคารนะครับ โคจรเสียในตำแหน่งปุตตะ ไปถึงวันที่21นะนวางก็จะถอยหลังนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเรื่องของ การลงทุนเรื่องของสัญญาหุ้นส่วนเรื่องหุ้น จะไม่ดีเรื่องของ เงินทองอาจจะเสียไปเพราะคนที่รักนะก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องพวกนี้นะครับ ใช้จ่ายอย่างรอบคอบและประหยัดทำบัญชีไว้ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงกุมภามีนาเนี่ยเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะยุ่งยากลำบากมากกว่านี้ ในช่วงเดือน มกราถึงกลางกุมภาเนี่ยเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะ มีลาภมีผลได้เงินได้ทองนะครับ แต่ก็มีเรื่องจ่ายจึงต้องจ่ายอย่างระมัดระวัง ใครที่ทำบัญชีรับจ่ายไม่เป็นต้องฝึกทำแล้วนะครับ อังคาร การเงินถอยหลังเข้าภพพันธุ การถอยหลังของดาวนี่ก็จะหมายความว่า บางคนตกงานนะ ต้องกลับมาอยู่บ้าน หรือบางคนก็ต้องมาอาศัยครอบครัวอยู่ นี่ต้องระวัง แต่บางคนก็อาจจะ มาเอาเงินเก่าเงินเก็บนะเงินฝากพ่อฝากแม่ฝากญาติไว้เอาไปหมุนกันก่อน เงินกู้เงินยืมก็เป็นไปได้อีก ช่วงที่ดาวอังคารพักองศาคือถอยหลัง ก็จะส่งผลเรื่องงานเราด้วยนะ งานบางอย่างบางทีอาจจะทำไม่ถนัดทำไม่ได้ เพราะอาจจะเหตุปัจจัยทางด้านการเมืองที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงฉับพลัน แล้วก็ในภพการเงินเนี่ย มฤตยู พักองศาคือถอยหลังเข้ามาที่ภพการเงิน ต้องระวังหน่อยนะครับ เรื่องของทรัพย์สินเงินทองมีความผันผวนผิดปกติ มฤตยูมาอยู่แบบนี้ก็เรียกว่าเงินรั่วเงินไหลได้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้จ่ายอย่างประหยัดนะ รอบคอบในการจ่ายอะไรที่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยจนเกินไป ก็ควรจะงดไว้ก่อน จนถึง พฤษภาคม 2568 อันนี้เตือนกันไว้ก่อนนะ อะไรที่มันไม่จำเป็นฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยตามสื่อโฆษณา อย่าไปจ่าย 29 ธันวาคม ย้ายเข้า ราศี กุม ตำแหน่งนี้ดีไหม ภาษาพระศุกร์ดี ศุกร์เป็นอุจาวิราช แต่อยู่ในเรือนวินาศ จะบอกถึงค่าใช้จ่ายและความสิ้นเปลืองกับเรื่องของสังคมเพื่อนพี่น้องมีมาก นะครับ จะมีเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาแล้วบางอย่างเนี่ย ขนาดให้แล้วเขาก็ยังไม่พอใจก็มี วันที่ต้องระวังให้มากที่สุดเรื่องพวกนี้ เรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์กับเพื่อนพี่น้องนะ มันไม่ลงตัวมีเรื่องขัดแย้ง หรือบางทีก็ถูกเล่นอยู่ข้างหลัง 18 19 20 มกราคมนะครับ แต่หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยเมื่อดาวพระศุกร์ โคจรย้ายราศี ในประมาณวันที่ 28 มกราคม ศุกร์จะเข้ากลุ่มรักดีมากเลย มหาอุด นะครับ ก็ถือว่ามีเกียรติมีฐานะนะมีออร่าปรากฏ แล้วก็ผู้คนให้การยอมรับนับถือค่อนข้างจะเชื่อและหลงไหล แต่ ดาวราหูก็ยังกุมลักอยู่ ก็อย่าได้ประมาท ถ้าจะให้ดวงเด่นดวงดีจริงๆเนี่ยก็ จะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป นะครับ แต่ในพื้นดวงชะตาท่านใด มีดาวอังคารกุมลักอยู่ หรืออยู่ฝั่งตรงข้าม เสาร์จะเข้ามานะ อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ ก็มีทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายนะครับ ถ้าเฉพาะการโคจรของดาวอาทิตย์เนี่ย ส่วนใหญ่จะบอกไปในเรื่องที่ดี เรื่องของ การงานการลงทุนการทำสัญญา นะครับ จะประสบความสำเร็จดี แล้วก็เรื่องของ รายได้ลาภผลการประกอบอาชีพนะครับ ค่อนข้างจะ ได้ลาภได้ผล แต่ก็มีเรื่องต้องใช้จ่ายอีกมากนะครับ เนื่องจากว่าดาวประจำตัวก็ยังโคจร ในตำแหน่งที่ยังไม่ดีนะความคืบหน้าก้าวหน้าก็ยังไม่เด่น นะครับ เรื่องของดาวการเงิน ก็จะ ถอยหลังนะก็จะยังไม่ดีบางทีก็อาจจะต้องไปเอาของเก่าออกมาใช้ แม้จะมีการมีงานเข้ามานะครับ บางทีก็ต้องพึ่งพาอาศัยญาติพี่น้อง หรือบางทีบางคนก็ญาติพี่น้องมาขอพึ่งพาอาศัย สุดจะเลี่ยงกันได้ ก็มี นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปได้ เพราะดาวมาบอกแค่สัญญาณ อยู่ที่พฤติกรรมการกระทำเรา แต่วันที่อาจจะประมาทพลั้งเผลอมากคือวันที่1ถึง4มกราคม และก็วันที่ 18 19 20 มกราคม ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย อาจจะเผลอเรอผิดพลาดพลั้งเผลอเกิดความเสียหายได้ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องไปดูพื้นดวงชะตาแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ หากในพื้นดวงชะตาท่านใด มีดาวพฤหัสพุธรับอาทิตย์จรใน2ราศีเนี่ย นับว่าจะมีความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จดีนะก็จะเป็นเรื่องๆไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการโคจรของดาวสำหรับชาวลัคนาราศีมีนและที่พิเศษพระเกตจะย้าย วันที่ เท่าไหร่ 4 ธันวา นะถึง 30 มกราเกตจะ เข้ามาที่ภพปัตตนินะครับ แล้วก็เล็งไปที่ราหู อยู่ ด้วยกัน2เดือน เมื่อเกตและราหูเล็งกันอยู่นี้ ส่วนใหญ่คุณจะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาเรื่องของพิธีกรรม แต่พอเห็นราหูในนวางโคจรในภพอริ ส่วนใหญ่ก็จะไปบนบานศาลกล่าวหรือทำพิธี เพื่อแก้หนี้แก้สินแก้โรคแก้ภัยปัญหาอุปสรรคที่ตัวเองมี ระวังของปลอม ระวังการถูกหลอกถูกโกงจากพิธีกรรมเหล่านั้นด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการโคจรของดาวสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในเดือนมกราคมนะครับ